หนุ่มกรรชัยเผยปวดคอทรมาน 2 เดือน ไป 5 โรงพยาบาลไม่หาย เผยปมบ่วงกรรมคนที่สัมภาษณ์ หลังจากที่ผ่านมากรรชัยปวดคอทรมาน 2 เดือนไป 5 โรงพยาบาลแต่ไม่หาย ไปหาหมอก็ไม่เจออะไร พระทักจุดธูป 26 ดอกทำพิธีหายจนตกใจเผยปมติดบ่วงกรรมจากคนที่สัมภาษณ์เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับตัวหนุ่มกรรชัยเล่าตอนหนึ่งในรายการสามแซ่บว่า ไม่เคยพูดที่ไหนเมื่อ 2 เดือนก่อนที่ผ่านมานี้ มีอาการปวดคอมากทรมานไปหาหมอถึง 5 โรงพยาบาล แต่ส่องแล้วก็ส่องอีก เอ็กซเรย์กดดูทุกจุดก็ไม่เจออะไร ไม่มีอะไรแต่ปวดจนหาวไม่ได้ จามไม่ได้ ไอไม่ได้ โคตรทรมานจริงๆ 2 เดือนที่ปวดทุกวัน คิดว่าต้องอยู่กับมันให้ได้ กระทั่งมีคนหนึ่งให้ลองทำ มีพระรูปหนึ่งฝากมาบอกว่าให้จุดธูป 26 ดอกปักลงกับพื้นแล้วขอขมาเจ้ากรรมนายเวรและคำสาปแช่งไม่เชื่อก็ต้องทำ ก็ยังปวดปวดกินยาทุกวันจนวันหนึ่งคิดว่าต้องลองดู จุดธูปตอนเย็นก็ไหว้ เขาบอกด้วยว่าการขอขมากรรมไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเราเท่านั้น ต้องขอขมาเจ้ากรรมนายเวรคนที่เราไปสัมภาษณ์ เราก็ไหว้แล้วปักธูป 26 ดอก วันรุ่งขึ้นตื่นมาก็ยังปวดอยู่ต้องกินยาคิดว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ก็กินยาพอเย็นยาหมดฤทธิ์รู้สึกว่าทำไมปวดน้อยลง คิดว่ายังมีฤทธิ์ยาอยู่ ก็ไม่ได้กินยาต่อ ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งหยิบยามาจะกิน อ้าวไม่ปวด ลองหาวไอทำทุกอย่างก็ไม่ปวดแล้ว เป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อ